ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมมีหลวงพ่อผางนะครับเหรียญหลวงพ่อผางมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ รับชมนะครับ แล้วก็มาพิจารณาไปดูไปด้วยกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ รุ่นทรัพย์ยังมานะครับ ด้านหลังเขาจะ เขียนว่ารุ่นทรัพย์ยังมานะครับ เป็น พิมพ์ ตัวหนังสือเล็กจะมีตัวหนังสือเล็กแล้วก็ตัวหนังสือใหญ่ ถ้าตัวหนังสือใหญ่จะมีขนาดใหญ่กว่านี้อยู่นะครับ เป็นเหรียญปี 12 นะครับ แต่ว่าสันนิษฐานนะครับ ตอนนี้ก็ยังหาข้อตกลงกันไม่ได้ว่าเหรียญนี้นะครับ ทันท่านหรือเปล่านะครับ ท่านสร้างทันท่านเสกหรือเปล่า บางท่านก็ว่าไม่ทันนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้น่าจะสร้าง ทีหลังนะครับ สร้างทีหลังนะครับ ก็ บูชานะครับ เช่า พุทธคุณนะครับของเหรียญท่านนะครับเหรียญหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์ทุกเหรียญนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ เป็นเหรียญแท้แล้วก็ เนื้อนี่ผิวนี่เดิมๆเลยนะครับ ได้มา หิ้งๆเลย ผิวหิ้งผิวตามบ้านเลยนะครับ นี่นะครับ ดูสวยงามมากเลยนะครับ เป็นพระแท้ที่ ดูสวยนะครับ นี่นะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าหลวงพ่อผางเก๊เยอะเหมือนกันนะครับเหรียญเก๊ก็ออกเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญแท้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ จุดไข่ปลาตันนะครับ จุดไข่ปลาตัน นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็น เหรียญ ปี 2012 นะครับ ด้านหลังนะครับ แต่ว่าน่าจะสร้างใช้บล็อกปี 2012 นะครับ รุ่นทรัพย์ยังมา ตัวหนังสือเล็กนะครับ จะมีตัวหนังสือเล็กกับตัวหนังสือใหญ่นะครับ ด้านข้างเหรียญก็จะ เป็นการปั๊มนะครับ ตัดขอบนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ปั๊มตัดขอบ ขออภัยขอ กล้องนะครับ 2x ดู นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างขอบเหรียญกันบ้าง เหรียญนี้นะครับสงวนราคาไม่แพงนะครับ ตอนนี้ราคายังไม่แรงนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เช่ามาใน ราคาหลักร้อยนะครับ อันนี้ผมเช่ามาใน